สารนารู ในโฮโฮโฮสานารู รู สารนารู สารนารู
เปิดเจ็ดประโยชน์ของการดื่มน้ำอุ่นช่วยเรื่องสุขภาพอะไรบ้าง เราทุกคนรู้ดีว่าการดื่มน้ำเป็นสิ่งสำคัญแต่คุณรู้หรือไม่ว่าอุณหภูมิของน้ำก็ช่วยได้เช่นกันหลายคนชอบดื่มน้ำอุ่นเพราะเชื่อว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายประการ อันดับแรกวิธีเลือกอุณหภูมิที่เหมาะสมผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้ดื่มน้ำร้อนที่อุณหภูมิระหว่าง หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ องศาฟาเรนไฮต์ ห้าสิบสี่ถึงเจ็ดสิบเอ็ด องศาเซลเซียสถือเป็นเรื่องปลอดภัยสามารถดื่มได้ ประโยชน์ของการดื่มน้ำอุ่น หนึ่ง บรรเทาอาการคัดจมูก น้ำร้อนสามารถช่วยบรรเทาอาการคัดจมูกได้เป็นอย่างดีคุณสามารถสูดไอน้ำจากน้ำร้อนหนึ่งถ้วยเข้าไปซึ่งจะช่วยสลายเสมหะซึ่งเป็นสาเหตุของอาการคัดจมูกได้ นอกจากนี้ยังอาจช่วยบรรเทาความดันในโพรงไซนัสและบรรเทาอาการปวดหัวจากไซนัสได้อีกด้วย สอง ช่วยย่อยอาหาร น้ำร้อนอาจช่วยย่อยอาหารได้ดีกว่าน้ำเย็นหรือน้ำอุ่นซึ่งจะช่วยให้การขับถ่ายเป็นปกติการขับถ่ายเป็นปกติช่วยลดความเสี่ยงต่ออาการท้องผูกได้นอกจากนี้งานวิจัยบางชิ้นยังแสดงให้เห็นว่าการดื่มน้ำอุ่นหลังการผ่าตัดยังมีประโยชน์ต่อการขับแก๊สและการขับถ่ายของลำไส้ด้วย สาม การปรับปรุงการทำงานของระบบประสาทส่วนกลาง การดื่มน้ำให้เพียงพอถือเป็นสิ่งสำคัญต่อการทำงานของระบบประสาทซึ่งอาจส่งผลต่ออารมณ์และการทำงานของสมองได้การดื่มน้ำไม่ว่าจะร้อนหรือเย็นก็มีความสำคัญต่อการทำงานของสมองและร่างกายหากคุณชอบดื่มเครื่องดื่มร้อนให้เลือกดื่มน้ำร้อน สี่ ลดอาการหนาวสั่นในอากาศหนาว น้ำอุ่นๆเช่นน้ำร้อนจะช่วยให้คุณอบอุ่นในอากาศหนาวเย็นซึ่งอาจช่วยให้คุณผ่อนคลายและลดอาการสั่นได้ ห้า การปรับปรุงการไหลเวียน ความร้อนสามารถส่งผลต่อหลอดเลือดในร่างกายของเราได้น้ำร้อนอาจมีฤทธิ์ขยายหลอดเลือดซึ่งหมายความว่าน้ำอาจขยายหลอดเลือดเพื่อให้ระบบไหลเวียนเลือดดีขึ้นยังต้องรอดูกันต่อไปว่าจะส่งผลในระยะยาวหรือไม่แต่จะเห็นได้ว่ามีประโยชน์ในระยะสั้น หก การลดระดับความเครียด การวิจัยแสดงให้เห็นว่าบางคนรู้สึกว่าการดื่มน้ำในปริมาณที่เพียงพอสามารถช่วยปรับอารมณ์และผ่อนคลายได้ ดังนั้นหากคุณพบว่าการดื่มน้ำร้อนช่วยผ่อนคลายอย่าหยุดดื่ม เจ็ด การล้างพิษ หลายๆ คนแนะนำให้ดื่มน้ำไม่ว่าจะมีอุณหภูมิเท่าใดเพื่อล้างพิษเนื่องจากการรักษาระดับน้ำในร่างกายให้เพียงพอจะช่วยให้ไตทำงานได้อย่างเหมาะสมนอกจากนี้น้ำร้อนอาจทำให้คุณเหงื่อออกซึ่งอาจมีผลในการล้างพิษได้ การดื่มน้ำร้อนไม่เพียงแต่ช่วยให้ร่างกายชุ่มชื้นเท่านั้นแต่ยังช่วยบรรเทาอาการคัดจมูกย่อยอาหารท้องผูกและแม้แต่ระบบไหลเวียนโลหิตด้วยแต่โปรดจำไว้ว่าต้องดื่มอย่างระมัดระวังและคำนึงถึงอุณหภูมิด้วย